สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับรู้ก่อนซื้อกันอีกเช่นเคยนะครับอาทิตย์นี้เรามาอยู่กับอุปกรณ์ที่เรียกว่านี่ฮะ Wi-Fi Audio Transport โอ้โหชื่อนี่อลังการมากเลยนะครับมันคืออะไรนะเห็นอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่เราเตอร์นะครับผมเป็นตัวที่ช่วยส่งสัญญาณเสียงนะครับผมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการ stream เพลงนั่นเองต้องบอกก่อนว่าการฟังเพลงยุคใหม่เนี่ยมีอยู่ทั้งแบบมีสายและไร้สายนะครับถ้าไร้สายทั่วๆไปนะครับผมไม่ต้องมีแอมป์ก็สามารถใช้เปิดจากมือถือได้เลยใช่ไหมมันมีแอมป์ในตัวแต่ถ้าต้องการฟังเสียงที่มันกระหึ่มมันสมจริงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเป็น High Res เนี่ยก็ควรที่จะมีแอมป์แล้วนะครับซึ่ง Amplifier ก็เป็นเครื่องที่ค่อนข้างใหญ่ใช้กับชุดลำโพงขนาดใหญ่นะครับแต่ถ้าเรามีเหมือนลำโพงตั้งโต๊ะนะครับลำโพง audiophile ขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปหรือว่าเป็นหูฟังล่ะนะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า DAC นั่นเองนะครับก็เป็น DAC Amp ทีนี้การที่จะเชื่อมต่อกับ DAC จะเชื่อมต่ออย่างไรได้บ้างมีอยู่ 2 วิธีหลักๆก็คือเชื่อมต่อด้วยสายอันเนี้ยเราคงไม่ต้องพูดถึงกันมากเพราะว่าก็แค่เสียบสายแต่ถ้าเชื่อมต่อแบบไร้สายพูดง่ายๆคือคุณอยากจะ stream เพลงแล้วอยากให้เป็นไร้สายด้วยและอยากฟังหูฟังด้วยอย่างเงี้ยจะทำยังไงดีนะครับตัวนี้แหละครับช่วยตอบโจทย์ของเราได้ตรงจุดผมมาอยู่กับแบรนด์ที่ชื่อว่า iFi เป็นแบรนด์ชั้นนำเลยนะครับสำหรับ DAC รวมถึงอุปกรณ์ stream ด้วยแบบนี้นะฮะชื่อว่ารุ่น ZENStream นั่นเองซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยของซีรีส์ Stream ของเขามาดูกันดีกว่าครับว่าข้างในเนี่ยเขาจะให้สเปคอะไรกันมาบ้าง iFi เป็นเครื่องเสียงสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงยุคใหม่นะครับผมซึ่งเป็นแบรนด์จากอังกฤษสัญชาติอังกฤษเลยด้านในของเจ้า ZENStream ตัวนี้ประกอบไปด้วยไมโครโปรเซสเซอร์ ARM Cortex แบบ Quad Core 64 บิตรองรับ PCM สูงสุดที่ 32 บิตต่อ 384,000 เฮิรตซ์ผ่าน Wi-Fi เช่นเดียวกับสาย Ethernet DSD สูงสุดที่ 11.2 เมกะเฮิรตซ์เลยนะฮะในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับรองรับ Dual Band Wi-Fi 2.4 กิกและ 5 กิกนะครับแบบ 802.11 ไม่ว่าจะเป็น A B G N หรือ AC นั่นเองนะครับก็มาตรฐานนี้มาครบครันนอกจากนั้นยังรองรับ Gigabit Ethernet คุณภาพสูงในส่วนของการเชื่อมต่อแบบมีสายนะครับรองรับพอร์ต USB ทั้ง Input และ Output รองรับมาตรฐาน Super Speed USB 3.0 มาพร้อมกับเทคโนโลยี Active Noise Cancellation 2 นะครับ และ iPurifier สำหรับ Interface USB และ SPDIF ในส่วนของการ stream เพลงนะครับ ใครที่ต้องการฟังเสียงแบบคุณภาพสูงแบบ High Res อย่างนี้ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Spotify Tidal Roon โอ้โห นี่หลายๆคนนะที่เล่น High Res จะรู้จักกันดีนะฮะ stream ผ่าน Roon Bridge Streaming รวมไปถึง DLNA NAA AirPlay และ Chromecast นะครับ ก็สามารถไปอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ในอนาคตด้วย ในส่วนของกระแสไฟ การจ่ายไฟนะครับ มีตัวควบคุมแรงดันไฟฟ้าที่มี High PSRR Low Idle Current Low Dropout Voltage เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันแบบชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านหลังอย่างแรกเลยนะครับ ในเมื่อเป็นระบบไร้สายนะครับผมตัวนี้เป็น antenna นะครับ มีมาให้ในเซตแล้วนะครับ ก็แค่หมุนเข้าไปนะครับ แบบนี้ก็สามารถที่จะนำไปเชื่อมต่อแบบไร้สายได้ นอกจากนั้นยังมีช่องสีเหลืองนี้เป็น coaxial นะครับผม แล้วก็ช่อง USB ด้านบนนำไปต่อกับ external hard disk ได้ ส่วนด้านล่างก็ไปต่อกับ DAC นั่นเอง ถัดมาก็จะเป็นช่องเสียบสายแลนนะครับผม แล้วก็ช่องสาย power นั่นเอง ทีนี้มาดู process กันบ้างดีกว่านะครับ ถ้าคุณซื้อมาแล้วมีวิธี set up ง่ายๆ อย่างไรกันบ้าง ขั้นตอนแรกนะครับผมเปิดเป็นโหมด all in one นะครับ ก็เข้าไปเลือกนะครับเลข1นะฮะด้านหลังตรงแป้นหมุนนะครับผมซึ่งก็สามารถใช้อุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องได้เลยนะครับในการหมุน หลังจากนั้นนะครับคุณก็เสียบเสาอากาศทำการต่อ DAC นะครับเข้าด้วย USB หรือจะเป็น coaxial ก็ได้ หลังจากนั้นก็ต่อไฟนะครับผ่านช่อง DC นั่นเองทำการเปิดเครื่อง stream นะครับผมรอประมาณ 2 นาทีก็จะมีไฟแดงปรากฏแปลว่าพร้อมสำหรับการเชื่อมต่อ หลังจากนั้นด้านหน้าขวาของตัวเครื่องจะสังเกตเห็นมีปุ่มปุ่มหนึ่งนะครับผมกดค้างไว้ครับโฮไว้ 2 วินาที ระบบก็จะทำการค้นหาสัญญาณแบบอัตโนมัติ ให้เราหยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็เข้าไปที่หน้า Wi-Fi นะครับเพื่อที่จะค้นหาเจ้าตัว iFi เครื่องนี้ หลังจากนั้นในมือถือของคุณเหมือนกันก็ให้พิมพ์ที่อยู่นะครับ http://ifi.local หรือจะเป็นตัวเลขก็ได้นะครับ พิมพ์ 192.168.211.1 หลังจากนั้นก็จะปรากฏหน้าของเขาขึ้นมาเลยนะครับ ในมือถือเราก็แค่เลือกตัวสัญญาณนะครับผมที่เป็นสัญญาณ local network ของเรานั่นเอง เมื่อทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยก็จะมีไฟ LED สีขาวปรากฏขึ้นนะครับ หมายความว่าสามารถใช้งานได้ทันทีแล้ว ถ้าถามว่าเจ้าตัวนี้เหมาะกับใครที่จะซื้อนะครับ ต้องบอกว่าหลาย ๆ ท่านที่มีชุดเครื่องเสียงอยู่แล้วแต่อาจจะยังไม่รองรับระบบไร้สาย ตัวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ทุกชุดเลยนะ ต่อกับแอมทุกแบบเลยนะครับผมไม่ใช่แค่กับ DAC ทั่วไปอย่างเดียวนะฮะต่อกับแอมก็ได้รุ่นที่ยังไม่รองรับแบบไร้สาย หรือถ้าเป็นแบบ DAC อ่ะคุณผู้ชมก็สามารถต่อได้ง่าย ๆ เลย แต่ก็แนะนำนะครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วเป็น Zen เหมือนกันใช่ไหมก็เป็น Zen DAC ไปเลยนะครับ อันนี้จะ match กันแล้วก็ต่อกันสะดวกยิ่งขึ้น ส่วนสิ่งที่อยากให้เพิ่มเติมในอนาคตนะฮะอาจจะเป็นแบบว่าทั้ง DAC ทั้งสตรีมเมอร์ในตัวเดียวกันเลยนะ จะได้ไม่ต้องต่อแยกกัน 2 ตัวทั้ง DAC ทั้งสตรีมเมอร์นะ แต่ก็ต้องดูว่าอนาคตจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมก็เท่าที่ได้ยินนะก็มีบางแบรนด์ก็ทำเป็น all in one มาแล้ว แต่อย่างนี้ก็ดีไปอีกแบบนะเผื่อคุณต้องการต่อกับ amplifier ตัวใหญ่ๆ ถูกไหมสำหรับราคาของเจ้าตัวนี้นะครับผม iFi Streamer นะครับสนนอยู่ที่ 15,900 บาท ท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อช่องทางออฟไลน์นะครับ หน้าร้านโชว์รูม The Mall บางกะปิของเราไปดูได้เลยครับ รวมไปถึงช่องทางออนไลน์ก็มีให้เลือกเพียบเลย ส่วนลดก็มีพรึบเลยนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe กันนิดนึงนะครับ จะได้ไม่พลาดสิทธิพิเศษอีกมากมาย อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณยังไม่รู้ อย่าเพิ่งซื้อครับ สวัสดีครับ